นาม การแข่งขันมวยปล้ำในร่มนะครับ ศรีสะเกษเกมนะครับ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ซึ่ง ซึ่งมีนักกีฬานะครับมารายงานตัวนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ วันนี้คือบรรยากาศของสนามนะครับ ซึ่งมีทีมผู้ฝึกสอน แล้วก็โค้ชนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งมีทีม ผู้ฝึกสอนแล้วก็โค้ชนะครับ อันนี้คือบรรยากาศในงาน นะครับ บรรยากาศในงานนะครับ ดูบรรยากาศในงาน นะครับ สนามการแข่งขันกีฬามวยปล้ำในร่มนะครับ นะครับ นี้ก็จะมีโค้ช แล้วก็ หรือผู้ฝึกสอนนะครับ มาจาก สถานที่ต่างๆนะครับ วันนี้แข่งขันที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ในการ จัดการแข่งขันนะครับ วันนี้ ได้มีนักกีฬาที่ทยอย กันเข้ามาแล้วนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ช่วงเช้านะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่มา ในวันนี้นะครับ ก็ ขอปิดการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ